เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจแฟนๆ และทำเอาเหล่าชาวบลิ๊งค์อิจฉาหนักมากค่ะ เมื่อนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยาได้ไปร่วมงานแฟชั่นที่ปารีสแฟชั่นวีคและได้เจอกับไอดอลสาวสายเลือดไทยสุดฮอตอย่างลิซ่าลลิษาหรือลิซ่าblackpink มีโมเมนต์ที่ทั้งสองสาวส่งยิ้มทักทายและพูดคุยกันก่อนจะร่วมเฟรมภาพคู่ที่ดูแล้วต้องยิ้มตามค่ะ ล่าสุดค่ะสาวญาญ่าได้ออกมาเปิดใจเล่าถึงโมเมนต์ที่ได้เจอลิซ่าว่ารู้สึกดีใจมากเซอร์ไพรส์มาก เพราะไม่มีใครรู้มาก่อนค่ะ ซึ่งเธอเผยค่ะว่า น่ารักมากเลยเป็นเซอร์ไพรส์น้องน่ารักให้ถ่ายรูปด้วยน้องหน้าเด็กมากๆ แล้วก็ดีใจมากขิงใหญ่เลย น่ารักมากขอบคุณค่ะ ตอนนั้นจำไม่ได้เลยว่าพูดอะไรไปบ้าง มัวแต่ตื่นเต้นเพราะคนเยอะมาก ถ้าเจอในชีวิตจริงก็อยากจะเอากลับบ้านเลยค่ะ ไม่รู้ว่าคล้ายกันไหม แต่มีคนบอกว่าไฝคล้ายกัน เมื่อก่อนอายมากเลย เพราะมันอยู่ตรงกลาง แต่ตอนนี้ไม่อายแล้วค่ะ